สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำวิดีโอให้ค่อยๆซูมเข้าหรือซูมออก ด้วยการใช้ Dynamic Zoom เพื่อทำให้วิดีโอของเราแลดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโออยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะ Playback ให้ดูวิดีโอต้นฉบับกันก่อนครับ วิธีการทำขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราคลิกไปที่คลิปของเราที่อยู่บนไทม์ไลน์ครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Inspector แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลาง เราจะเห็นคำว่า Dynamic Zoom ให้ดับเบิลคลิกครับ ตอนนี้ Dynamic Zoom มันทำการปิดอยู่ ให้เราทำการกดเปิดมันขึ้นมาครับ ต่อไปให้เราไปที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอ Preview นะครับ ตรงลูกศร Drop Down ให้เราคลิก แล้วก็เลือกไปยัง Dynamic Zoom หลังจากที่เราคลิกแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกรอบ สอง อันขึ้นมานะครับ จะมีกรอบสีเขียวและก็กรอบสีแดง กรอบสีเขียวก็คือต้นทาง กรอบสีแดงนั้นก็คือปลายทาง นั่นหมายความว่าถ้าเรา play คลิปนี้มันก็จะ play ตั้งแต่กรอบสีเขียวออกมาหากรอบสีแดง ดังนั้นวิดีโอของเรามันจะเป็นการค่อยๆซูมออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง playback วิดีโอให้ดูครับ เราจะเห็นว่าวิดีโอที่เรา playback ตอนนี้มันก็จะค่อยๆซูมถอยออกมา ในกรณีที่เราต้องการที่จะให้มันซูมเข้าไป เราก็สามารถทำได้นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าของ Dynamic Zoom ครับ จะมีปุ่มที่เขียนว่า Swap เห็นไหมครับ ถ้าเรากด Swap เนี่ย จะเจอว่ากรอบสีเขียวจะไปอยู่ข้างนอกแทน อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่ากรอบสีเขียวคือจุดเริ่มต้น กรอบสีแดงคือปลายทาง ดังนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นการซูมเข้าไป เดี๋ยวผมจะลอง playback ให้ดูครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าขอบเขตของการซูมได้นะครับ ว่าจะให้ซูมเข้าซูมออกมากน้อยแค่ไหน วิธีการทำก็คือให้คลิกไปที่ขอบของกรอบนั้นครับ แล้วก็ลากเพื่อเลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวผมจะลองไป playback ดูผลลัพธ์ที่ผมทำไปครับ จะเห็นว่ามันก็จะซูมเข้าไปไกลกว่าเดิมตามกรอบที่ผมได้ตั้งค่าไว้ ต่อไปเราจะมาดูในการตั้งค่าของ Dynamic Zoom เพิ่มเติมนะครับ มาดูตรง Dynamic Zoom Ease นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเลือกเป็น Linear อยู่ Linear หมายความว่าการซูมเข้าไปนั้นจะเป็นการซูมแบบสม่ำเสมอเท่าๆกัน ถ้าเราลองคลิกที่ Drop Down นี้ครับ ก็จะมีให้เลือกอีก สาม อัน Ease In หมายความว่าตอนเริ่มต้นมันจะค่อยๆช้า แล้วก็จะไปวิ่งปกติตอนปลาย เดี๋ยวผมจะลอง Playback ให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะไปปรับแต่งเจ้ากรอบสีแดงเนี่ยให้มันซูมไปเยอะๆ เพื่อที่จะให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะครับ เรามาลอง Playback กันดูครับ เห็นไหมครับว่าตอนแรกมันจะค่อยๆช้า ต่อไปเราจะลองเลือกไปยัง Ease Out นะครับ Ease Out นั้นก็เหมือน Ease In นะครับ แต่มันจะไปช้าตอนปลายแทน เดี๋ยวเราจะลองไป Playback กันดูครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ ease in and ease out นั่นหมายความว่าทั้งตอนเริ่มต้นและตอนจบเนี่ยจะช้าทั้งคู่ ถ้าสมมุติว่าเขียนเป็น curve เนี่ยมันก็จะประมาณเป็น S curve ครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกแล้วก็ลองไป playback กันดูครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำให้คลิปของเราค่อยๆ ซูมเข้าซูมออกแบบง่ายๆ ด้วยการใช้ Dynamic Zoom เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ